พี่ชายเสียใจด้วย ผู้ส่งสารราชาโจรสลัดมาที่นี่เพื่อเจรจาแผนการตามโฉเทียนเว่ย รบกวนเอาหัวของโซเซียลกับหัวอีก สองพัน กว่าคนไปให้ราชาโจรสลัดด้วย จริงสิ อย่าลืมบอกราชาโจรสลัดด้วยนะ ว่าลูกชายสุดที่รักของเขาไม่ได้ตายอย่างสงบ เอาล่ะ ดูแลตัวเองด้วย เดินทางปลอดภัย จะเกิดสงครามที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว คุณนางเสวียนมู่พวกเจ้ารอก่อนเถอะ ราชาโจรสลัดจะนำทัพนับหมื่นมาที่เกาะ และถึงตอนนั้นพวกเจ้าจะต้องตายแน่นอน ขอบคุณมากเจี้ยนเหนียง น่าจะเป็นข้าที่ต้องขอบคุณคุณชายมากกว่า ที่ทำให้ข้าได้ระบายอารมณ์ สังหารเจ้าโจรชั่วนี้ด้วยตนเอง เจี้ยนเหนียง ไปถามภรรยาข้าสิว่าอยู่บ้านตอนนี้เป็นยังไงบ้าง คุณหนูทางด้านนั้นเหมือนจะต้องการให้ข้าไปช่วย ถ้าหากไม่มีอะไรแล้วข้าขอตัวไปก่อนนะ เจี้ยนเหนียง ข้าข้าเป็นพี่เจ้านะ เห็นข้าที่ยืนอยู่ตรงนี้ไหม เจ้าไม่สังเกตเห็นข้าเลยงั้นเหรอ เออ เจ้าหน้าขาวนี่ว่าแล้วต้องไม่ใช่คนดีแน่ๆ หลายหมื่นกว่าคนใช้เวลากว่าครึ่งปีในการสร้างอวนกับดักขนาดใหญ่แบบนี้ได้ ตอนนี้ในที่สุดก็ได้ผลสักทีสินะ ท่านพ่อตาปีใหม่ใกล้จะมาถึงแล้ว ใช่แล้วยังเหลืออีกหนึ่งวันก็จะถึงปีใหม่แล้วล่ะ ปีนี้เทศกาลฤดูใบไม้ผลิครอบครัวเราคงไม่มีทางได้กลับมารวมตัวกันแน่ ไม่สู้เจ้ากลับไปบ้านอยู่กับพ่อแม่ ให้มู่หลานกับแม่ยายเจ้าทำอาหารส่งท้ายปีใหม่ล่ะ ไม่ต้องหรอก ต่อจากนี้เราจะวางกับดักสวรรค์ที่วางไปจนถึงพื้นดินยาวไปจนถึงสวรรค์ ซึ่งเวลาสำคัญคือช่วงนี้ เล็กๆน้อยๆพวกนั้นข้าจะปล่อยผ่านไปไม่ได้ ปีนี้พวกเราจะปล่อยให้ศัตรูผ่านไปไม่ได้หรอก เพราะสงครามหน้าใกล้เข้ามาถึงแล้ว ใช่แล้วสงครามใกล้เข้ามาถึงเร็วๆนี้แล้ว ข้าจะปล่อยให้หลานเขยล้างความอับอายที่ท่านปู่ของข้าสร้างไว้คนเดียวไม่ได้หรอก หลังจากผ่านศึกนี้ไปได้เรือนเสวียนมู่พวกของเราจะต้องกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งแน่ ภายในเมืองหนูโฉที่ลานกว้าง เออหนาวจริงๆ ปีนี้เห็นทีคงไม่อาจผ่านไปได้ง่ายๆแน่ เจ้าเหยียนคนสนิทของรัชทายาทห้องส่งเครื่องด้านนอก จะมีเหมืองทองจริงๆไหมนะ มีเหมืองทองจริงๆขอรับ นายน้อยแห่งเมืองหนูโฉ โซเซียวได้เห็นและตรวจสอบมันแน่ชัด เห็นได้ชัดว่าที่นั่นมีทรายทองจำนวนนับไม่ถ้วนอยู่ลึกในเหมือง และก็ยังมีแร่อีกต่างๆที่เพิ่งถูกขัดเกลาใหม่ๆ หลายร้อยจิน ซึ่งภายในนั้นเกรงว่าน่าจะมีอยู่หลายห้าหมื่นกิโลกรัมขึ้นไปเสียด้วยซ้ำ เหมืองทองไม่น่าจะใช่ละมั้ง เช่นนั้นลองอ่านจดหมายตอบกลับของโฉเฉียวดูก่อน จดหมายฉบับนี้เป็นสำเนาที่โฉเฉียวส่งถึงโฉเทียนเว่ย เหมืองทองหน้าหากไม่ใช่ มันก็ไม่น่าจะมีทรายทองจำนวนมากแบบนี้สิ อีกอย่างต้องไม่มีแร่ทองเยอะแบบนี้ด้วย นอกเสียจาก เส้นชีพจรทองคำโบราณ บอกมาสิพวกเจ้าคิดอยากจะทำอะไรกันแน่ ข้าอยากจะร่วมมือกับโฉเทียนเหวยเพื่อยึดเกาะวังยาขอรับ องค์รัชทายาทนั้นยุ่งกับงานเยอะมาก และทำเพื่อแว่นแคว้น ซึ่งข้ายังไม่ได้แสดงความเคารพเลย ก็เลยอยากจะนำส่วนแบ่ง ยี่สิบห้า ส่วนจากเมืองทองมามอบให้ทุกๆปี ดินแดนของแคว้นเย่ก็มีมากพอสมควรแล้ว หากยึดเกาะอีกเช่นนั้นจะไม่เคารพแก่โจรสลัดหรือไง ถ้าตามที่พระสนมเจ้าพูดแล้วก็รอพวกเรายึดเกาะวังหยาได้ก่อน และสังหารเหล่าทหารม้าของเรือเสวียนมู่ เก็บต้นอ่อนโง่ๆอย่างจินมู่ชงไว้แค่หนึ่งก็เพียงพอ พอถึงเวลานั้นก็แต่งตั้งให้เขากลายเป็นเสวียนมู่พ่อคนใหม่ หลังจากนั้นข้าจะจัดการงานแต่งให้กับเขาอีกที เจ้าขีดจะเอาลูกสาวของเจ้าไปแต่งงานกับจินมู่ฉง และก็ให้ลูกชายของเจ้าไปแต่งงานกับโชเหยาเอ๋อสินะ หากเป็นเช่นนี้จินมู่ฉงก็จะเป็นแค่หุ่นเชิด และทรัพย์สินของเรียนเสวียนมู่โพกก็จะตกเป็นของเจ้าอย่างนั้นสินะ ใช่แล้วและข้าจะสืบทอดคนของรัชทายาทและทำให้โฉเทียนเหวยได้เข้าเฝ้าองค์รัชทายาทด้วย องค์ชายสามคือเจิ้นซีโหกับวูอันโพพวกเขาล้วนแล้วแต่ไม่แยแสข้อตกลงกับตัวข้า ดังนั้นข้าจึงไม่สนใจพวกเขาอีกแล้ว แสดงความภักดีเต็มที่ พวกเจ้าวางแผนจะใช้ทหารสักกี่คนล่ะ กำลังพันธมิตรทหารอย่างน้อยก็ต้องสามหมื่นอย่างน้อยก็ให้มากกว่าเสวียนมู่โพ่สิบเท่า หลังจากนี้เกาะวังหยาจะผลิตทองและส่งมาที่นี่สามหมื่นจินใช่ไหม นี่รวมสินค้าทั้งหมดในเกาะวังหยาทั้งหมดก็แค่ห้าหมื่นจินเชียวเนาะ ขอรับ นอกเหนือจากนี้อย่าลืมเกี่ยวกับจินมู่หลานที่องค์รัชทายาทต้องการล่ะ ตัดเส้นชีพจรยุทธของนางซะ ตัดเอ็น ข้อมือ ข้อเท้าของนาง แล้วค่อยเชื่อมใหม่อีกครั้งก็ได้ ทำให้เดินได้ คลายเข่าได้ นอนราบได้ ทำหน้าแสดงสีหน้าได้ก็พอแล้ว งั้นก็รีบลงมือซะ ยิ่งเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ขอรับ ข้าน้อยกับเฉินเทียนเวยจะจัดการประชุม หลังจากนั้นข้าจะรวบรวมกองทัพและเริ่มทำสงครามทันที คนมานี่สิ นำจดหมายอวยพรของข้าไปเรือนเสวียนมู่โพ่ให้จินมู่หลานมาหาข้าหน่อย ขอรับ ศิษย์น้องมู่หลาน สามสิบปีแม่น้ำตะวันออก สามสิบปีแม่น้ำตะวันตกใช่หรือเปล่านะ พวกเราฝึกวรยุทธ์ปะทะปรมาจารย์จงฉูเกอร์ด้วยกัน ผลสุดท้ายเป็นฝ่ายครอบครัวข้าที่พ่ายแพ้ ประสบการณ์เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่ตอนนี้ข้าเติบโตอยู่ลำดับสูงศักดิ์แล้ว และเหนือกว่าเจ้าแล้วด้วย ยามนี้เรือนเสวียนมู่โพ่ของเจ้าถึงเวลาต้องถูกทำลายแล้ว อีกอย่างข้าเจ้าเหยียนครั้งนี้ได้ฟื้นคืนชีพมาอีกครั้ง แต่ก็สามารถกุมชะตาชีวิตของจินมู่หลานอย่างเจ้าได้ ธรรมชาติคัดสรรนี่มันช่างน่าสนใจจริงๆ ภายในเมืองหนูโฉ ข้านั้นครอบครองเมืองและหมู่เกาะนับสิบ เกาะมีกองทหารนับหมื่นกว่า แต่จะเป็นแค่คุณนางหนูโฉเพียงอย่างเดียวจะไปมีความหมายอะไร สิ่งที่ข้าต้องการคืออำนาจที่สูงกว่านั้นคือการสร้างตระกูลหนูโฉที่มีเกียรติปกครองไปหลายร้อยปีพันปีสืบไป ในที่สุดโอกาสครั้งนี้ก็มาถึงแล้วสิเนาะ แคว้นต้าจินที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้สร้างมาเพื่อชีพจรทองคำโบราณหรอกเหรอ ยามนี้แคว้นต้าจินล้วนถูกแคว้นต้าเหยียนกดดันด้วยอำนาจผู้แกร่งกว่าแคว้นต้าเฉียนก็เป็นส่วนหนึ่งในสี่ของแคว้นต้าจินแคว้นต้าจินก็เสียไปส่วนหนึ่งแบบนี้แล้วต้าจินก็อิ่มพอสมควรแล้ว ข้าโฉเทียนเวยทำไมจะไม่ได้ล่ะ นี่ก็ใกล้ปีใหม่แล้วสินะปีใหม่นี่ขอเป็นปีที่ดีเถอะจากนั้นก็รวบรวมกองทัพและสังหารให้สนุกก็พอ ภายในปราสาทของโชเหยาเอ๋อ นายท่านท่านแน่ใจนะว่าจะไม่ฟังเรื่องบันทึกของวานอนน่า ไม่ฟังแล้วหนังสือเล่มนี้เป็นข่าวเขียนข้าไม่คิดอยากจะฟังแล้ว เอ๊ะนี่มันเสียงระฆังประภาคารแต่ไหนแต่ไรแทบไม่เคยได้ยินเสียงระฆังเร่งด่วนแบบนี้มาก่อนเลย ใกล้ๆท่าเรือ เกิดอะไรขึ้นกันระฆังดังเร็วขนาดนี้เลยเหรอดูนั่นมีเรือน่าจะกลับมาจากเกาะวังหยาแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าดูเหมือนว่าน่าจะเป็นโจรสลัดของเรานะ ที่เพิ่งส่งไปสำรวจไม่กี่วันนั่นน่ะเหรอ เป็นไปไม่ได้ทำไมในมือเขาถึงมี นะนั่นมันหัวของนายน้อยโสเฉียวไม่ใช่งั้นเหรอ นายท่านเกิดเรื่องแย่แล้วขอรับ มีอะไรงั้นหรือ เส้นหลางข้านายน้อยและข้าโจรสลัดนับสองพันกว่าคนทั้งหมดล้วนถูกส่งกลับมาแค่หัวเองขอรับ นะนี่เป็นไปไม่ได้เส้นหลางบ้าไปแล้วงั้นหรือเสวียนมู่โพ่ก็ไม่น่าจะบ้าแบบนี้นี่